4 ข้อ 4 อย่างที่ห้ามแตะต้อง นะครับผมสายลายมือกากบาทอย่าคิดหาทำ นะครับผมแตะต้องสัมผัสด้วยความหวังดีหรือไม่หวังดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็เจอ เขาเรียกว่าไม่ถูกหวย ไม่รวยหุ้น ไม่เจริญ ไม่มีข้าวจะกินระวังจะเป็นขอทาน นะครับสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวมากนะครับผมแต่บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเรามารู้กันนะครับเรามาดูกันนะว่า4ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับสายลายมือกากบาทนะครับอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ ด้วยดวงชะตาเบญจลักษณ์บนลายมือของท่าน ที่แตะต้องอาถรรพ์ เรื่องราวต่างๆจะประเดประดังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสื่อสัมผัสแรงเป็นพิเศษเหนือกว่าชาวบ้านเขาคนอื่นจับอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ แต่ท่านจับเป็นเรื่อง ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเองนะครับข้อที่หนึ่งคือหยักไย่ที่องค์พระ นะผมท่านเคยเจอหรือไม่นะครับหยักไย่นะเราก็มีเจตนาที่ดี เรามีวัตถุประสงค์ที่ดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเราก็อยากจะทำความสะอาด นะผมหยักไย่ตรงองค์พระเนี่ยโอ้โหนะครับเราด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจิตเมตตา แต่เรื่องราวเร้นลับมันไม่เข้าใครต่อใคร นะครับผมต่อให้ท่านนะครับผมมีเจตนาที่ดี อาถรรพ์เขาสนเหรอ เอาเขาสนเหรอว่าอาถรรพ์เนี่ยมันจะเข้าตัวท่านนะผมสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นนะพระองค์พระ นะผมองค์พระพุทธรูปนะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก แต่ นะผม เราก็ต้องขอขมาก่อน นะครับก่อนที่จะทำอะไรไม่ว่าจะทำความสะอาด ไม่ว่าจะเช็ดถูมาปุ๊บเช็ดเลยนะผมบางคนเอาผ้าคีริ้วมาเช็ดได้เหรอ แน่ใจเหรอเทวดาสถิตอยู่ณองค์พระ นะผมเขาบอกว่าบุคคลที่นะครับผมทำบุญถวายองค์พระนี้ วิญญาณได้มาเป็นเทวดาสถิตอยู่ นะผมมีความเชื่อถึงขั้นนั้นเลย แล้วมาจริงไหมก็ท่านเป็นมีสิทธิพิเศษ จะมาแล้วจะไปพรหมชั้นฟ้าก็ไปได้ เราเขาจึงถวายพระพุทธรูปกันเยอะๆกัน นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาถ้าท่าน มีอะไรเกิดขึ้นนะผมสิ่งต่างๆที่เข้ามานะผมมันก็ปลดปล่อยออกมา เรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับหยักไย่พระพุทธรูปท่านนะผมนะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไล่อาถรรพ์ไล่อัปมงคล ไล่เพศภัย นะผมแต่ว่า มันก็ยังมีสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ก็อย่างเช่นหยักไย่คาบนะผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ย นะผมบางคนบอกว่าเรียกคาบไข่ นะครับ แต่ว่า นะมิอันควรไปขูดออกมา บางคนขูดออกมาเอาไปใช้เป็นพุทธคุณ ไม่ได้นะผมอันตรายมากนะผมต้องเป็นพระที่มีวิชาอาคมขอมาแล้ว ขอท่านแล้ว ข้อที่หนึ่งอันตรายมากอยากได้นะครับเข้าไปปุ๊บทำความสะอาดเลยนะผมไม่ได้เด็ดขาดนะครับขอเข้ามาแล้วแน่ใจเหรอ ว่าได้นะผมไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จนะผมสมเด็จสมัยโบราณนะองค์ละ10 ล้าน100 ล้านเขาใส่ไว้ในกรอบรูปนะ นะครับใส่ไว้ในกรอบนะครับผมจะเอาพระออกมาแล้ว แกะออกมานะครับผมด้วยพระองค์นี้นะครับผมบุคคลท่านนั้นเจอคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์ต่างๆใส่พระสมเด็จโอ้โหป้องกันได้ นะครับแต่ดูดพลังเข้าไปที่องค์พระนี่คือความเชื่อนะครับความเชื่อของหมอดูก็ได้ ดูดพลังที่เข้าไปที่องค์พระ นะและใครไปแตะต้องคนนั้นซวยรับต่อไป นะครับผมนะครับเพราะว่ามันมีอาถรรพ์อยู่นะครับมันเป็นความเชื่อ นะครับผมแต่ว่าถ้าโชคด้วยบุญกุศลวาสนาเจอแต่พระดีๆด้วยบุญของท่านเราไม่เคยทำบาปทำกรรมเลยนะผมเราก็ไม่เจอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งอยากให้ นะผมส่งผลอย่างรุนแรง นะครับเพราะฉะนั้นจะทำความสะอาดไหว้ให้เรียบร้อยนะครับบางคนเจตนาดีรีบเข้าไปเอามือไปปัด ไม่ได้นะผมระวังให้ดีนะจ๊ะ มาดูข้อที่2กัน นะครับทองคำนะครับที่ ติดอยู่พระพุทธรูป นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายชอบเอามือไปลูบไปขอมานะครับถ้าขออาจจะได้ก็ได้นะ ครับผมแต่บางคนลูบเอาไว้ให้หลานเอาไว้ให้ลูกแปะหัวซะหน่อยนะ ครับผมสิ่งเหล่านี้มีความเชื่อนะครับมีความเชื่อย้ำก่อนนะครับผมเป็นของสงฆ์ ครับเอามาไม่ได้ นะครับของสงฆ์นะครับไม่งั้นท่านต้องจุดธูปบนบานศาลกล่าวบอกกล่าวเรื่องใหญ่นะครับผมเอามาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าเอามาทองคำที่ติดพระพุทธรูปแล้ว นะผู้คนเยอะแยะมากมายมีความศรัทธา นำมาติดทองหลังพระ ติดทองที่แก้มติดทองที่หน้า นะครับผมผู้คนศรัทธาถวายแล้ว นะครับท่านเอามือไปลูบไปขูดมาไม่ได้ อนุญาตกับผู้ถวายแล้วหรือยัง อนุญาตกับหลวงพ่อแล้วหรือยัง แล้วผมเอามาดวงซวยนะครับดวงเปลี่ยนนะครับดวงตกนะครับอย่าเข้าใจว่าเอามาแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดท่านรู้หรือไม่เวลาที่หมอดูเขาบอกให้ลูกศิษย์เขานะครับหรือว่าคนที่มาดูดวง ไปแปะทองหลังพระไปแปะทองที่พระ เขาให้อธิษฐานจิตยังไงบ้าง นะผมมันมีความเชื่อแปะทองขึ้นมานะหมอซันก็จะบอกว่าคุณไปแปะทองหลังพระนะ อธิษฐานจิต ด้วยบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าแปะทองในครั้งนี้ ขอให้ผนึกสิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล นะครับหลวงพ่อช่วยลูกด้วยครับแปะทองครั้งนี้ผนึกเหมือนกับคนเล่นวิชา นะครับผมแปะทองเพื่อผนึกศัตรูหมู่มารให้มันโดนกดทับเอาไว้ นะครับผมแต่ในกรณีนะครับผมไปไหว้หลวงพ่อแน่นอนเราต้องเป็นคนถูกถ้าท่านไปทำเขาก่อนนี่ไม่สมหวังนะครับผมแต่ถ้าท่านโดนกลั่นแกล้งตลอดชีวิตท่านเอาทองเนี่ยไปแปะหลังหลวงพ่อ หลวงพ่อครับผมขอผนึก ศัตรูหมู่มารให้มันหยุดทำเสียที ให้มันจบเสียทีให้วิชามันเสื่อมฉับพลันภายใน30วินาทีนี้แปะเอาไว้ นะครับแล้วมันก็จะเสื่อมฉับพลันภายใน30วินาทีแต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆต้องระวังเป็นอย่างมากอย่าไปเอามา เราจะไปแตะต้องหลวงพ่อครับผมขอหน่อยนะ ผม อนุญาตให้เรียบร้อย นะครับผมเพราะว่าบางที นะครับอาจจะเป็นข่าวซวยของท่านก็ได้ นะใครจะรู้ นะครับ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาเลยดีกว่านะครับของสงฆ์นะครับผมห้ามมีแต่ซื้อเพิ่มไปแปะ นะครับหรือว่าถวายตรงนั้นเลยให้หลวงพ่อเขาเสกให้ นะครับเกจิอาจารย์เสกให้แล้วเอากลับบ้าน นะครับผมแล้วไปติดบ้านเองทำเองนะครับผมอย่าขูดของท่านมานะครับผมอย่างเช่นพระลักษณ์หน้าท้องนี่ห้ามเด็ดขาดนะ บางคนไปขูดพระลักษณ์ขอเสน่ห์เมตตามหานิยมกำกับไม่ได้เทวดามาเล่นงานหนักหน่วงเลยเพราะฉะนั้นอันตรายมาก นะผมมาดูข้อที่3นะผมข้อที่3นี่เป็นเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวเลยนะครับผมรับรองถ้าท่านโดนเข้าไป เหมือนโดนอาถรรพ์มนต์ดำเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดำไม่มีใครทำท่านท่านเข้าไปหาเองนะ ผมข้อที่3คือแมวดำในวัด นะผมคนเดินเข้าไปลูบคำโอ้โห รักแมว นะครับรักแมวนะครับผมสังเกตลักษณะแมวนะครับผมถ้าแมวที่ต้องอาถรรพ์ ตัวเขาจะสกปรกมาก ไม่มีนะที่ต้องอาถรรพ์แล้วแบบน่ารักเหมือนแมวกุ้งกิ้งก็ ไม่ใช่นะอันนั้นแมวไม่ต้องอาถรรพ์นะ แมวดำที่ต้องอาถรรพ์สกปรกมีหยักไย่ นะ มีเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับกินหนูนะผม สัตว์เหล่านี้มีสัญญาณก็คือเขาเป็นคนเป็นแมวที่จับหนู เพราะนั้นท่านต้องสังเกตในโชคชะตาของท่าน นะผม หรือว่าเข้าไปแล้วอย่าไปแตะสัมผัส เกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์เหล่านี้ ดวงจะซวยไม่มีข้าวจะกินไม่ถูกหวยไม่รวยหุ้นเขาเรียกว่าโดนปิดกั้นหมด ภูตผีปีศาจจะมาล้อมรอบตัวท่านไม่ให้ท่านทำอะไรเจริญรุ่งเรือง เขาจะมาดึงนะไม่มีนะผีเข้ามาช่วยบอกไว้ก่อนช่วยในเมื่อนะผมเขาเป็นมิตรกับท่าน นะผีชุดขาว นะแต่ผีชุดดำไม่มีช่วยนะผมช่วยแต่ทางด้านเรื่องมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา เพราะฉะนั้นอันตรายมากข้อที่3มาดูข้อที่4นะผมข้อที่4นะครับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่บินได้ นะครับค้างคาว นะครับค้างคาวในวัด นะผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับค้างคาวแน่นอนครับค้างคาวชอบไปอยู่ตรงไหน อยู่ใต้หลังคาโบสถ์ นะครับผมครับ ไปเรื่องราวต่างๆนะครับผมไปลอดใต้โน่นใต้นี่อยู่ในถ้ำอาถรรพ์ นะครับผม อยู่ในถ้ำเรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับผมศัตรูวิญญาณปีศาจ ครับผมรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามา สะสมอยู่ในร่างกายของค้างคาว นะครับผมเพราะฉะนั้นค้างคาวเป็นสัตว์อย่างหนึ่งที่เป็นอาถรรพ์ถ้าคาวซวยของท่านมันจะบินมากัดท่าน นะครับถ้าท่านโดนกัดซวยแล้วครับท่าน นะครับผมต่อให้ท่านไปหาหมอรักษาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าดวงของท่านจะซวยไปหลายปี กว่ามันจะเสื่อมมันเสื่อมได้ยากมากถ้าเป็นฝรั่งเขาเรียกแดกคูล่า นะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยเราเนี่ยถือว่ามันเป็นอาถรรพ์อย่างแรง ปีศาจภูตผีปีศาจรวบรวมอยู่ในนั้น นะผมถ้าท่านไปถึงข่าวซวยเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่ อำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านร่วงลงมาทันที นะผมเพราะฉะนั้นเราแวดระวังให้ดี4สิ่ง4อย่างนี้ ห้ามสัมผัสห้ามแตะต้องมีอะไรบ้างอยากได้องค์พระมาปุ๊บอย่าใจดี รู้ว่าท่านมีจิตใจที่ดีจะไปทำความสะอาด นะผมอธิษฐานจิตก่อนขออนุญาตได้ดีนะจ๊ะ นะครับดูให้ดี นะครับผมข้อที่2นะครับทองคำที่พระพุทธรูปนะครับอย่าไปขูดมานะจ๊ะ นะครับผมนะครับถ้าให้ดีนะครับ ถ้าให้ดีเรา ซื้อทองคำเปลวไปให้หลวงพ่อเขาเสกให้ นะครับผมดีที่สุดแล้ว นะครับข้อที่3แมวดำ ต้องอาถรรพ์ตัวที่สกปรกมอมแมมเลยนะไม่ต้องไปโอโอมัน นะครับไม่ต้องไปรักมันมันไม่รักท่านนะผมแต่ถ้าท่านสังเกตให้ดีถ้าท่านเขามาดีแปลว่าไม่ใช่ นะครับผมข้อที่4ค้างคาวถ้าบินมากัด ซวยไป 3-4 ปี นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับหลบหลีกให้ดีดวงชะตานะครับผมอยู่ให้เป็นจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม สวัสดีครับ